สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางก็ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ การนำแนวทางไปใช้ก็ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูแนวทางผลออกนะครับ วันที่สิบเอ็ดที่ผมลงให้เนาะ ผลออก สี่เก้าหก สี่เก้าหก แปดสาม ไม่น่าเชื่อเนาะนะครับ หนีผมทุกตัวเลยนะครับ โดดข้ามทุกตัวเลย เลขล่างกับที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะ ออก สี่เก้า คือหลักแสนกับหลักหมื่น ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ออกหกหก ส่วนบนนะครับ สามตัวก็ออกหกแปดสาม สองตัวก็แปดสาม ครับ นี่คือผลออกนะครับ ก็แนวทางที่ผมลงให้นะครับ ก็มีเนาะมันเข้านะครับ วิน สี่เก้า แต่ว่ามันไปเข้า เขาเรียกว่าไปเข้าฝั่งลาวนะครับ ฝั่งลาวคือเลขล่างของลาวพัฒนานะครับ หรือว่าแถวริมฝั่งโขงนะครับ สี่เก้า แต่ผมไม่ได้จับให้เนาะ สี่เก้า ผมจับให้ สี่แปด สี่สอง แล้วก็ แปดสอง นะครับ เน้นในที่เลขสี่ ก็เข้าสี่นะครับ ที่ฝั่งลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเลขล่างนะครับ ส่วนล่างทั่วไป หกหก นะ หกผมไม่มีนะครับ ส่วนบนก็มีแปดนะครับ ก็จับให้ที่ แปดสอง สี่แปด แปดสอง มีหมดนะ ข้ามหมดเลยนะครับ ข้ามสามไปตัวเดียวนะครับ ออก แปดสาม ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าแนวทางของผมที่เล่นกันทั่วไปแล้วก็สองตัวบนสามตัวบนก็ถือว่าหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางมันไปเข้าลาวพัฒนาแท้ๆเลยเนี่ย สี่เก้า เลขล่างเขาก็เอาหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ เป็นเลขล่าง ครับก็มาตามกันต่อ นะครับวันนี้ผมจะลงแนวทางให้น้อยที่สุดเนาะนะครับ ก็วัดใจวัดดวงกันไปเลยเนาะ วันที่ สิบสาม เดือนแปด สองพัน ห้าร้อย หกสิบแปด ลาวพัฒนา กับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการนำไปใช้นะครับ แล้วก็มาดู ลาวพัฒนานะครับวันนี้วันที่สิบสาม ชุดวิน ผมให้ที่ สามหนึ่ง เจ็ด แปดสอง สามหนึ่งเจ็ดแปดสองนะครับส่วนเลขเด่น เอาไปที่เลขสาม กับเลขหนึ่ง หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ อันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับ ก็เจาะเหมือนกันนะครับเน้นๆไปเลยนะครับชุดเดียว หนึ่งเจ็ด ไม่ต้องเยอะนะครับ ตัวเลขเยอะเจ็บมามันก็เจ็บ เยอะนะครับเอาน้อยๆเนาะ เน้นในที่เลขหนึ่ง ใครหนึ่งเจ็ดใครชอบหนึ่งก็ถ้าจับเอาในชุดวินก็จับได้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง ถ้าชอบสามก็สามหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามสองนะครับในชุดวิน หรือใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะ วันนี้สามตัวมาดูกัน ครับสามตัวก็ จับไปชุดเดียวนะครับสามหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนใครจะเอา ชุดสี่ตัวนะครับสามหนึ่งเจ็ดสี่ตัวให้ชุดหนึ่งเนาะ จะออกตัวเก่าหรือเปล่า แปดสาม หนึ่ง เจ็ดนะครับสี่ตัว ก็จับเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ เจ็ดกับแปดสาม ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบสาม เดือนแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ